อ่ะ จริงๆก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เที่ยวแล้ว แดกเหล้าเซเว่นนี่แหละ ถูกดี ก็จริงๆแล้วเป็นคนแบบไม่ชอบกินเหล้าไง คือรู้สึกว่าแบบมันไม่อร่อยอะไรเงี้ย คือแบบกินเหล้านี่คือแบบซดโฮกซดโฮกนี่คือเอาให้เมาอย่างเดียวนะ เป้าหมายคือเมา คือมันไม่ได้มีแบบความสุนทรีแบบรสชาติอะไรเงี้ย คือโตขึ้นมาเนี่ยก็จะแบบว่าเห็นดูทีวีเนี่ยบ้านพระเอกมันก็จะมีแบบชั้นเก็บเหล้าอะไรเงี้ย โตขึ้นมาไม่เคยเข้าใจเลยนะ เหมือนแบบมีทำไมวะ จนกระทั่งได้มารู้จักกับ เอ็ม พี เนี่ยถึงเข้าใจว่าอ๋อ มันเป็นอะไรที่คนมีคลาสเขาจะทำกัน เราก็เลยแบบโอเค วันนี้เนี่ยจะมาเล่าเรื่องแบบว่าการกินเหล้าแบบ low class ในสมัยที่ยังแบบอ้อๆกว่านี้ให้ฟัง อ่ะ ก็ไหนใครเคยไปบ้างพะงัน Full Moon Party ไปกี่วัน มีสติกี่ชั่วโมง อ่ะ มึงไปไม่ถึง ไปกี่วัน มีสติกี่ชั่วโมง อ่ะ ใช่ได้ ใช่ได้ คือพะงันเนี่ยแบบแม่งดังมากเลยนะ คือไปเมืองนอกนี่ฝรั่งฝรั่งรู้จักทุกคน โอ้ Full Moon Party พะงัน พะงัน Island แบบอ๋อ คือต้องไปถึงนะ ถึงจะเข้าใจว่าทำไมทททแม่งแทบไม่ต้องทำอะไรเลย การท่องเที่ยวมันก็ยังดี เพราะว่าชาวบ้านเขาเอาอยู่ คือใครที่คิดจะไปนะเนี่ย แล้วยังไม่เคยไปเนี่ย มึงระวังคนนี้ไว้ให้ดี ก็ตอนนั้นเป็นตอนที่แบบว่าเออปิดเทอมปีสองอะไรเงี้ย ก็แบบอืมเนี่ยจัดทริปไปพะงัน Full Moon Party ก็ไปกันสี่คน มีเราใช่ไหม มีเพื่อนแป๊บ ใช้ชื่อจริงแม่งเลย ไม่มาดูหรอก แม่งย้ายสำมะโนครัวไปอยู่พะงันแล้ว ซื้อบงซื้อบ้าน ก็เพื่อนคนนี้เป็นแบบว่าตัวแม่ เป็นตัวท็อป เป็นคนที่แบบเรียนดุดื่มดุ คือท็อปทั้งในห้องเรียนท็อปทั้งในร้านเหล้า คือถ้าสมมติว่าหาไม่เจอเนี่ย ไม่อยู่ห้องสมุดก็อยู่ข้าวสาร แล้วคือเหมือนแบบว่าเป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มว่าแบบเฮ้ย เพื่อนกูเที่ยวทุกวันแต่แบบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอะคือแบบ <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยนะ เรียนไม่ได้เก่งเหมือนเพื่อน แต่แบบรู้สึกว่ามันเป็นการแบบกอบกู้ศักดิ์ศรีของคนแบบเที่ยวกลางคืนเลย เสร็จปุ๊บก็อีกคนนึงชื่อโอชิน อ่า อันนี้คือเป็นน้องใหม่ไม่เคยไปเที่ยวเกาะ เราก็แบบสัญญาว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปหาผัวฝรั่ง ใช้ชื่อจริงอีก ช่างแม่งไม่มาดูแล้ว เพราะว่าได้ผัวฝรั่งแล้วย้ายไปอยู่เมืองนอก คนสุดท้ายอันนี้พี่สาว อ่า ก็เหมือนกับว่าบอกว่าสาวๆไม่เคยไปอะไรเงี้ยอยากไป เราก็แบบเอออ่ะมาจัดให้ ก็ไปวางแผนกันห้าวัน สามวันแรกเที่ยวธรรมชาติก่อน อ่า เที่ยวชายหาด วันที่สี่ full moon party เมาให้หัวทิ่มไปเลยมึง แล้ววันที่ห้าอยู่ให้ส่างเมาจะได้แบบอ่า ค่อยกลับบ้าน ไปถึงก็อ่ะไปขึ้นรถทัวร์ไปข้าวสาร ลมพญาอ่าเสร็จปุ๊บไปถึงขึ้นเฟอร์รี่ ไปถึงเกาะปุ๊บเย็นแล้วจัดแจงเก็บข้าวของเข้าที่พักแล้วก็ลงมาหาอะไรกินที่ร้านขายอาหารตามสั่งแถวนั้นอะไรเงี้ย เด็กเสิร์ฟชื่อน้องดาว น้องดาวเนี่ยเป็นเด็กอายุประมาณสิบเจ็ด สิบแปดผมบ๊อบ ใส่นุ่งสายเดี่ยวกางเกงขาสั้น อ้าวพี่มาจากไหนกันก็แบบอ๋อเนี่ยพวกพี่มาจากกรุงเทพอะไรเงี้ยเนี่ยจะมา full moon party แบบตื่นเต้นมากเลยอุ้ยเหรอแล้วพี่จะมาปาร์ตี้คืนนี้เปล่า เอ๊ะ อ้าวนึกว่าแบบอีกสามวันเหรอถึงจะ full moon อุ้ยพี่ คืนนี้ half moon party จัด สนุกสนุกจัดอุ่นเครื่อง คือแบบเอ้ยคือคิดว่าแบบจะนอนเร็วไงพรุ่งนี้ตื่นเช้าอะไรเงี้ยไปเที่ยวเราก็อืมธรรมชาติรอได้ดาวเกิดที่นี่โตที่นี่เชื่อดาวดาวไม่หลอก ก็แบบเออ เอาวะ น้องดาวเป็นคนท้องถิ่น ต้องเชื่อดาว ธรรมชาติรอได้ ผมก็อ่ะไปทุกคน กลับบ้านที่พักแต่งตัวเตรียมออกไปปาร์ตี้ ไปถึงคือสไตล์การปาร์ตี้ที่เกาะพะงันเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า เน้นเมาไม่เอาคุณภาพนะ มันจะเป็นแบบว่ากูมาถูกที่มากเป็นแบบว่า ซื้อมาหนึ่ง bucket ร้อยห้าสิบ bucket ก็จะแบบมีน้ำแข็ง ราคาโบราณ มี bucket น้ำแข็งมีกระทิงแดง แสงโสมปักมาได้หลอดมากำหนึ่ง ไอ้แป๊บนี่จะเป็นตัวแม่ก็จะชงก่อนเททุกอย่างรวมกันพระธุดงค์ ทุกคนสามเอิกสามเอิกแล้วคือแบบไอ้สัญลักษณ์นี้แม่งมีมานานนะแบบสามเอิก ทุกคนกินกินกินเหล้าเมาสนุกสนานพระอาทิตย์ขึ้นไปกลับที่พักไปนอนตื่นมา บ่ายสอง ก็มากินข้าวร้านน้องดาว เอาพี่ เป็นไงเมื่อคืนสนุกเปล่าก็แบบเออเออสนุกดาวแบบยังแห้งอยู่เลยไม่ต้องเสียงสูงมากเลย แบบเออเนี่ยก็คิดว่าเออเดี๋ยวแบบ นอนเร็วหน่อยพรุ่งนี้จะได้ไปเที่ยวรอบเกาะนะโอ้ยพี่ธรรมชาติรอได้ มาเที่ยวเปล่าคืนนี้ปาร์ตี้คืนนี้เอ้า ปาร์ตี้อะไรวะก็ ก็วางกับ half moon แล้วอีกสองวันเหรอ full moon party อุ้ยพี่คืนนี้ quarter moon party สนุกกว่าเมื่อคืนอีกเชื่อดาวธรรมชาติรอได้ ไม่ไปแล้วเดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงพะงันนะพี่ เออ ก็แบบเออเอออ่ะโอเคโอเค เชื่อดาวเชื่อดาวธรรมชาติรอได้อ่ะไปแต่งตัว ออกไปเที่ยว แสงโสมกระทิงแดงทุกคนสามเอิกสามเอิกเมาตื่นเช้ามานอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้น กลับไปนอนตื่น บ่ายสาม ลงกินข้าว ร้านน้องดาว อุ้ยพี่ยังไงเมื่อวานสนุกกับเปล่าแบบเออเออสนุกดาวสนุกแบบดีดีแบบเออเนี่ยสองวันติดเลย <laughs> ยังแฮงอยู่เลยเดี๋ยว เนี่ยคืนนี้นอนเร็วพรุ่งนี้ตื่นไปเที่ยวรอบเกาะหูยพี่ธรรมชาติรอได้พี่มาเปล่าปาร์ตี้คืนนี้ ฮะปาร์ตี้อะไรวะคือ ก็ half moon มาแล้ว quarter moon มาแล้ว พรุ่งนี้มัน full moon คืนนี้แม่งคืนแรมไม่มีพระจันทร์อืมพี่คืนนี้ Black Moon Party คืนนี้เด็ดสุดๆเลยนะมันไม่เหมือนสองคืนที่แล้วเนี่ยไม่มาเสียใจนะมาไม่ถึงพะงันนะเนี่ยเชื่อดาวดาวไม่หลอก เออ ดาวเอาแล้วไงกูแบบโอ้ย ปกติไม่ค่อยกินเหล้าไงแล้วเหมือนแบบกินทีนึงก็จะต้องแบบพักสองสามวันเออแต่นี่คือแบบเนาะ มาถึงพะงันแล้ว ตับกูไม่ไหวแต่ใจสู้ พวกกูเชื่อดาวอ่ะโอเค เดี๋ยววันสุดท้ายแม่งค่อยไป ชะโงกชะโงกรอบๆเกาะอ่ะไปแต่งตัว ออกไป ปาร์ตี้คืออีปาร์ตี้ Black Moon เนี่ยมันคล้ายๆอีสองคืนก่อนหน้าแหละแต่ว่ามันมียาเพิ่มมาด้วยคือแบบ shroom ecstasy กัญชาม้าไอคือแบบอยากได้อะไรมีหมดแล้วแบบว่าพวกกูก็อ่ะไปแสงโสมกระทิงแดงทุกคนสามอึกสามอึกเหล้าขาว shroom เหล้าขาวบราวนี่คือแบบกินเข้าไปทุกคนแบบเมาไม้สนุกสนานเหล้ายาปลาหมึกเสร็จปุ๊บก็แบบว่าอ่ะ ปาร์ตี้จนเช้าพระอาทิตย์ขึ้น กลับไปนอน ตื่น บ่ายสี่ หิวข้าวลงมากินข้าวไม่ไปแล้วแต่วันนี้กูไม่ไปร้านอีดาวคือแห้งหนักมากแล้วเหมือนแบบ เสียงสูงกูไม่ไหว ยังไงวันนี้ก็ full moon อยู่แล้วไงไม่พลาดอะไรอยู่แล้วไปก็ไปกินเสร็จก็อ่ะแต่งตัวอุ้ยเตรียมพร้อม ทาซื้อสีเรืองแสงมาทาตัวอะไรเงี้ยโอ้คน แถวยาวเข้าหาดเป็นกิโลคือแบบว่าใครไม่เคยไปนะคือ full moon แม่งคนเยอะมากคือ หาดทรายนี่ไม่เห็นเม็ดทรายเลยนะเห็นแต่หัวคนแล้วคือแบบว่า แม่งแบบ มือถงมือถือที่อะไรใช้ไม่ได้นะสัญญาณไม่มีไม่ต้องเอาไปเลยแบบของมีค่าหาเหวไม่ต้องเอาไปแบบเอาเงินเหน็บนมไปเท่านั้น แล้วคือถ้าแบบหลงกันนะแยกย้ายหากันไม่เจอมึงใช้เทคนิคโบราณ ว่ามึงเจอกันตอนรุ่งสาง ที่ร้านอีดาว ก็แบบว่าอ่ะเข้าไปถึง แบบโอ้โหทุก มีเพลงทุกแนวฮิปฮอปเรเก้เทคโนแบบว่าทุกร้านคนคึกคักเยอะมากแบบล้นออกมามีประรำมีแบบนั่งร้านมาตั้งมีคนแบบควงไฟ มีกระโดดเชือกไฟกระโดดห่วงไฟแข่งงัดข้อหันไปทางซ้ายมีคน featuring กันอยู่ในทะเลหันไปทางขวามีคนขี้คือแบบโกลาหลสุดๆเราแบบมองไปริบๆเห็นได้ยินเสียงอีดาว อีดาวโดดห่วงไฟกูแบบหุ้ยกูโดดมั้งโดดไปไฟไหม้ผมกูก็ยังสนุกกูยังสนุกแบบเฮ้ยมันดีมากแล้วก็แบบว่า เออเพื่อนอ่ะไปแล้วคือแบบ ฝรั่งเนี่ยคือแบบว่ามาแม่งจากทั่วทุกสารทิศจากทั่วโลก แต่พอแม่งเมาปุ๊บ พูดภาษาเดียวกันหมด เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ cheers ภาษาคนเมา แล้วคือนักท่องเที่ยวที่พะงันเนี่ยหน้าตาดีมาก เรายิ่งเมาเนี่ยหน้าตาแม่งยิ่งดีคือพอไปถึงเพิงเหล้าปุ๊บพวกกูจัดเลยแสงโสมกระทิงแดงเสี่ยงซุน เอ็มร้อยห้าสิบทุกคนสามอึกสามอึกปนไปปนมาสี่รวมห้า bucket แล้วพอแบบ ห้า bucket เมาได้ที่แล้วไหม ทุกคนแม่งอยากกันไปอยากจะไปกันคนละที่ อีแป๊บนี่หลังจากทำหน้าที่เชียร์ทุกคนสามอึกได้ห้า bucket แม่งไปแล้วโบยบิน ว่าอ่ะมันตัวแม่ไม่ต้องห่วง ดูแลตัวเองได้ เดี๋ยวคอยสอดส่องกันอย่างเงี้ยก็เหลือกูอ่ะพี่กูโอชิน พี่กูบอกชอบฮิปฮอป บอกว่าอ่ะไปฮิปฮอป เต้นเต้นเต้นเพลงดีมากสักพักโอชินมาอืมแก ย้ายบาร์เหอะบาร์เนี้ยฝรั่งหน้าตาไม่ดีเลย ว่าโอ้เพลงดีมากแต่แบบอ่ะอ่ะโอเคโอเคเพื่อนอยากจะไป หาผัวฝรั่งสัญญาไว้แล้วต้องไปก็แบบอ่ะหันมาจะเรียกพี่หู ผู้ชายแบบพี่มืด สามสี่คนรุมเต้นพี่กูจับไปจับมากูเฮ้ยเฮียท่าไม่ดีแล้ว สามสี่คนเลยวะ กูต้องตีเนียนเต้นแทรกช่วยพี่กู ผลักกู กูแบบเฮ้ยพี่กูเมาวะ แม่งผลักผิดเอาใหม่เต้นเนียนแทรก ออกไปพี่กำลังได้ กูแบบเฮ้ย ดูไม่เมานะแบบ สติดีทุกอย่าง คือ มึงไม่บอกกูก่อนมึงชอบแบบนี้ก็แบบ อ่ะไปไปโอชินเราไป คือโอชินเนี่ยอยากจะได้แบบว่า ผมทองตาสีฟ้าอะไรเงี้ยบอกลูกจะได้น่ารักน่ารัก ก็แบบว่าอ่ะไปอีฝรั่งพวกเนี้ย แม่งชอบเพลงเทคโน แล้วคือเพลงเทคโนมันแบบเพลงเหี้ยอะไรไม่รู้คือเป็นเพลงที่กูแบบเกลียดที่สุดคือแบบ จังหวะคืออะไรคือแบบไม่มีคือกูก็แบบ ไม่รู้จะเต้นที่อะไรก็เต้นมั่วๆไป เสร็จปุ๊บฝรั่งเนี่ยมันจะเป็นแบบแม่งเป็นแฟชั่นทุกคนคือแบบมีนกหวีดห้อยคอหนึ่งอันเหมือนแบบทุกคนแม่งเป็นครูพละ ผู้หญิงผู้ชายแม่งมีกันหมดมีกันทั้งบาร์ เต้นเต้นไปสักพัก เพลงแม่งจะมีไอ้ท่อนหนึ่งเนี่ยที่แม่งวนทุกสามนาที พอท่อนนี้แม่งวนมาถึงปุ๊บ ทุกคนแม่งเป่านกหวีดเลยปิ๊ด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 แล้วคือ ฝรั่งแบบ เต้นแรงมากเต้นแรงแบบปิ๊ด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 คือแบบเฮียเข้าใกล้ไม่ได้เลยกูแบบโอ้ยโอชินไม่ไหวไม่ไหวแล้วคือแบบฟังแม่งไม่ออกเลยนี่เพลงใหม่หรือยังคือเหมือนดีเจแม่งเปิดเพลงเดิมแม่งวนทั้งทั้งคืนอ่ะแบบกูไม่ไหวโอชินนกหวีดกูไม่ไหวย้ายย้าย โอชินก็อืมอย่างเงี้ยย้าย พอเดินออกมาจากบาร์เทคโนนั่นมึง ห้า bucket ที่แดกไป กับ อีกสิบห้า bucket ที่สะสมมาในกระแสเลือดของกูจากสามวันที่ผ่านมาเนี่ย แม่งแบบ ตีกูแบบ เซเลยแบบโหขากูพับกูแบบเฮ้ยโอชิน โอชินไม่ไหวว่ะไม่ไหว เฮ้ยขอขอพักแป๊บนึงเลย กูก็อ่ะไปไปเจอเก้าอี้ชายหาดวางอยู่หน้าส้วม เออขอแบบ คือ เวลากินเหล้าเนี่ย <coughs> จะมีคนอยู่สองแบบนะ มีคนที่ดูแลเพื่อน กับคนที่เพื่อนต้องดูแลคุณอ่า ลองไปคิดดูนะว่าคุณเป็นแบบไหนนะ แต่คืนนั้นเนี่ยคือแบบ คือมึงเข้าใจไหมว่ากูแบบ ไม่ค่อยกินเหล้าไงแล้วเหมือนแบบ นั่นมันคืนที่สี่แล้วไงคือร่างกายกูช็อกแบบหลับอะแบบ ลืมตาขึ้นมาพระอาทิตย์ขึ้น โอชินนั่งอยู่ข้าง ตื่นแล้วเหรอ คือแบบ ประสบการณ์วันฟูลมูนของโอชินมันก็คือแบบ นั่งเฝ้ากูอยู่ที่หน้าส้วมคอยปัดแมงหวี่แมงวันไปไหนไม่ได้ มันบอกว่า มีฝรั่งมาจีบเจ็ดคนต้องบอกปัดหมดเลยเพราะว่าหันไปคุยกับฝรั่งปุ๊บ หันกลับมาเช็คมีลุงชาวประมงที่ไหนไม่รู้เหมือนพยายามจะมาพากูไปขึ้นเรือโอชินก็ต้องโน่ใส่ฝรั่งวิ่งมาหากู ไล่ปัดป้องลุง ระหว่างที่กำลังเถียงอยู่กับลุงหันมามองกูอีกทีมีใครก็ไม่รู้พยายามจะเอาน้ำมากรอกปากกูมาช่วยมัดผมให้กูปัดผมออกจากหน้าป้อนปลาหมึกเหมือนเหมือนกูเป็นแบบเมียที่หายสาบสูญไปอีโอชินแบบไอ้รีบกลับมา สรุป พี่แกเป็นใบ้หูหนวก โอชินแบบเหี้ยไปไม่ถูกแบบ ไม่เอา อย่าเข้ามาไม่ไม่ แตงโมตื่นแตงโมไม่เอาอย่าจับนะไม่อย่าป้อนไม่กิน ชิวชิว คือแบบ แม่งอยู่อย่างเงี้ย ทั้งคืน กูก็แบบว่าโอ๊ยตายตายโอชินกูขอโทษกูแบบ กูคอไม่แข็งคือแบบกูเตรียมตัวมาปาร์ตี้คืนเดียวอะไรเงี้ยนี่แบบคืนที่สี่ แบบโอ๊ยจุดธูปจุดเทียนแบบขอขมาเพื่อนแล้วก็แบบว่า โอ้โหยโหยขึ้นมาหิวมากแบบ โอชินไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวนะนะ เฮ้ย โอชินมึงหันไปคุยกับฝรั่งกี่ที เงินเงินกูหายหมด อ่ะอ่ะอ่ะไม่ห่วงไม่ห่วง ร้อยห้าสิบ เก็บไว้ฉุกเฉิน ก็เลยแบบอ่ะเดินไปที่จุดนัดพบร้านอีดาว พี่กูกับอีแป๊บนั่งรออยู่ละ ก็แบบ อีดาวมา อ้าวพี่ยังไง โหยสภาพแต่ละคนหนูก็ดีแล้วไงคืนนี้มาปาร์ตี้อีกเปล่า จะเอายังไงกับกูอีกอีดาวคือแบบมูยพี่คืนนี้เด็ดสุดแล้วคือมันจะเป็นปาร์ตี้ที่จัดหลัง full moon party หนึ่งวันทุกครั้งมันเป็นปาร์ตี้เอาไว้ถอนพี่เขาเรียกว่า waterfall party ไม่เชื่อดาวแล้วจะเสียใจนะ ดาวอ่ะไม่เคยหลอกใคร กูแบบเพราะกูเชื่อมึงนี่แหละอีดาว ธรรมชาติกูแม่งต้องไปทริปหน้าแล้วแต่แบบมึงเข้าใจไหมว่าแบบ ทำเพื่อนชวดผู้ชายนี่แบบเรื่องใหญ่นะคือแบบกูต้องแก้ตัวกูแบบ อ่ะไปไปไปอีดาวมึงมึงมึงเอาเงินเอาเงินซอกตูดกูไปแล้วมึงมึงไปเลยนะ ก็แบบอ่ะไป อยู่ต่อยคืนปาร์ตี้ ก็ได้เบอร์ฝรั่งมาสามสี่คนกูแบบ กลับไปนอนกูตื่นมากูบอกพวกมึงไม่ต้องไปร้านอีดาวเลยนะ ไส้กรอกเซเว่นขึ้นเรือกูจะกลับบ้าน